อ่าสวัสดี สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ เอ ซี อี Gamer Channel แล้วนะครับผม อ่า ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ อาร์ เอ นะครับผม แต่ไม่ใช่ ไอ ดีฝากขายอย่างที่คิดนะครับ เป็น ไอ ดีฝากเติมนะครับผม สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับผม อ่า อย่ารอช้านะครับผม ไปเติมกันเลยนะครับผม อ่า แต่ก็บอกก่อนนะครับผม อีเวนต์หมดไปแล้วนะ แต่เขาฝากเติมก็ อ่ะ ฝากเติมก็เติมครับผม อ่า แต่อีเวนต์หมดไปแล้วนะครับผม จะบอกก่อนเลย สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับผม หรือว่า เจ็ดร้อยเจ็ด บาทนั่นเองนะครับผม ถ้าตีเศษสตังค์ด้วยก็เป็น เจ็ดร้อยแปด บาทแล้วกันเนาะ นี่นะครับผม เจ็ดร้อยเจ็ด บาทนะครับผม อ่า ตึ๊ก อืม ชำระสำเร็จนะครับผม อ่า เจ็ดร้อยเจ็ด บาท ชำระสำเร็จแล้วนะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับผม จำนวนเพชรเช็คได้นะครับผม อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพชรก็แล้วแต่เขาเลยว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับผม เพราะพี่มีแค่หน้าที่เติมอย่างเดียวนะครับผม อ่า ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ สวัสดี สวัสดีครับผม